ป้อนเขา
เด็กอนุบาลเนี่ย
เด็กอนุบาล
โอ้
ป้อนเขาเด็กอนุบาล
อัดวิดีโอสิตัวเล็ก
เออป้อนเอาท้ายรถเอา
ถ่ายรูป
หลานมาแล้วป้อนหลานตัว
เออไออินมันชอบบริการอินเป็นเด็กด
เอาหลาน
หลานมาเนาะ
ี
โอ้
ไปคำใหญ่ไรไม่ใหญ่
เออเอาซ้อ
ตอน
กิน
หลาน
ผู้ใด
ไปสิเข้า
ร้อนไหมล่ะอีทเป่าด้วย
หลานมาแล้วก็อ้อนหลานเอาซ้อหลาน
บ่
คำน้อย
ตอนผลิตเนี่ย
เออเอาซ้อหลาน
โอ้
อ๋อหลานมาแล้ว
หลานมาเนาะ
เอานึกว่าผู้ใดนั่ง
อยากอ้อนหลานตัว
อ้อยหลาน
เงิน หมอหน้าแดงนั่งบังอย่างนี้
ๆนงนงหลักนี่แล
อ๋อ้
วมัน
เออ
ย่างเสียทรงหมดนงหลัก
โอเคโอเค
มาฉันน่ะ
โอ้
ฉันน่ะโอ้ฉันบ่เสียฉันเป็นทุกอย่างเลย
เออถูกต้องถูกต้อง
อย่าคำใหญ่ไหม
พี่แดงเอาน้ำให้ยายหน่อย
คำใหญ่
สวยหรูสวยหรูภาพนี้
เออ
น้ำหน่อยน้ำหน่อย
คนแก่ 80 กว่าปี
เออ
มันปวดเอวมัน
กินมะขามหวานบ่
มันมีตัวมันได้เห็นให้กินน้ำ
พี่ไหมไม่ได้ตักต้มจืดบ้านงานมาให้แกกินเนอะ
กินมะขามหวานบ่มีอยู่
ไม่ต้อง
ไม่เอาไม่เอา
เหรอ
เอาบอลมะขามหวานมีอยู่เอาบ่
งานผีเขาไม่เอา
ให้เขาออกป่าก่อนไง
กินเป็นมือๆไป
เขาไม่เอากันหรอก
แต่ทำเราห่อเหรียญเขายังไม่ให้ซ้อนกันน่ะเห็นไหมเขาถือ
ฮะ เหรอ
ห่อเหรียญเขาไม่ให้สองใบซ้อนกันเขาให้แค่ใบเดียว
เออบ้านเฮาซ่อนกันสีดำสี
อ๋อ
แต่มันก็ตายอะไรๆกันพี่น้องเขาตายทั้งหมดเลยเห็นบอก
ขาว เออ
ตายพร้อมกันอะไรๆอะไรกัน
เขาห้ามซ่อน
เขาห้ามซ้อน
กินแล้ว
โอ้
รักแล้
เพิ่นให้ถือน่ะ
ว ไทยบ้านน้องพ้องเห็นแต่พากันซ่อนว่าซั่น
แล้วเพื่อน
แน่นสารพึงเนี่ยเขาให้เอาใบเดียวใบเดียว
โอ้
มันแอวโคกไหม
ทำ งานบวชใส่สองใส่สามก็ได้
ลงหูน่ะแอวโคกแล้วมันนั่น
คันนั้นผีเขาว่าให้ซ้อนหรอปะ
ลายฟัน
เราว่าให้เอาของออกจากบ้าน
งานบวชเจ้าเนี่ยโอ้ยใบร้อยละพันคนเหรอ
ตูนขึ้นกาย แล้วแขวมันเทิงมันยั่งอยู่มันก็ลงมา
นี่เนี่ยเพื่อนต่าง
ไปไหนมาลูกอ่ะ
ข้างล่างมันก็
อัน
ไปยำมันตูนขึ้น
บ้านขาด มันขาด